วันนี้พามาหาทำติดฟิล์มกันรอยให้รถกันค่ะ วันนี้จะติดตรงเบ้ามือจับประตูกับฝาถังน้ำมัน ติดฟิล์มต้องใช้สบู่เหลวผสมกับน้ำแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เขาติดได้เนาะอันนี้เป็นหลักการการติดฟิล์มก็คือแบบ basic basic เลยนะคะ มาค่ะเริ่มกันที่แผ่นแรกเลยนะคะ ชิ้นฝาถังน้ำมันก็ฉีดสเปรย์ลงไปตรงที่เราจะติดแล้วก็ฉีดที่ฟิล์มอีกทีหนึ่งนะคะ นั่นหมายถึงว่าต้องฉีดทั้งฟิล์มแล้วก็ฉีดทั้งตรงที่เราจะติดนะคะ ก็แปะลงไปเลย พอเราแปะลงไปก็ดึงชั้นบนสุดออกมานะคะ ก็คือตัวที่เป็นสติกเกอร์ปิดฟิล์มอยู่ตัวนั้นก็คือลอกออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็รีดอากาศออกแบบนี้เลยนะคะ แผ่นรีดตัวนี้อยากจะบอกว่าร้านก็แถมมาให้นะคะ รีดอากาศออกจนหมดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วก็รอเขาแห้งนะคะ แค่นี้ก็จบแล้วค่ะทุกคนง่ายมากๆนะคะ เหมือนไม่ได้ติดเลยเนาะคือแบบเนียนมากนี่นะคะ ฝาถังน้ำมันเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่เบ้ารองมือเลย ตัวเบ้ารองมือก็เหมือนกันเลยนะคะ ฉีดสเปรย์ลงไปตรงที่เราจะติด แล้วก็ฉีดลงไปที่ฟิล์มด้วย แล้วก็ลอกสติกเกอร์ใสบนสุดออกมานะคะ เขาก็จะเป็นชั้นฟิล์มแล้วก็ติดลงไปแบบนี้แล้วก็ไล่อากาศออกเลยค่ะ ก็ทำไปจนครบทั้ง 4 มือเลยนะคะ ก็คือ 4 มือจับประตูนั่นเองนะคะ ก็แบบนี้ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ตัวนี้ติดไม่ยากนะคะ เพราะว่าเขาแผ่นเล็กผู้หญิงก็ติดได้ ตรงเบ้ารองมือแนะนำว่าให้ติดนะคะ เพราะว่าจะป้องกันรอยได้ดีในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าใช้รถไปนานๆเนี่ยยังไงก็เป็นรอยเล็บตรงนี้แน่นอนนะคะ ติดง่ายผู้หญิงก็ติดได้นะคะ ติดเองได้ง่ายเลยใครที่ทำไม่เป็นดูคลิปนี้จบติดได้แน่นอนค่ะ ฟิล์มของร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าติดง่ายแล้วก็ดีมากๆทางร้านเขาแถมให้เยอะด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็เดี๋ยวปักตะกร้าให้นะคะ บอกเลยว่าต้องติด